สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวหรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง รายงานอันดับความผันผวนของค่าเงินแต่ละประเทศในเอเชีย ข้อมูลความเคลื่อนไหวของค่าเงินในเอเชียช่วงล่าสุด ได้สะท้อนภาพความผันผวนของระบบเศรษฐกิจภูมิภาคได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะกรณีของเงินริงกิตมาเลเซียที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในเอเชีย ด้วยอัตราการเพิ่มขึ้นราวร้อยละ 0.27 ทำให้แซงหน้าหลายสกุลเงินหลักอย่างเงินหยวนของจีนและเงินบาทของไทย การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวไม่ใช่เพียงตัวเลขรายวันในตลาดอัตราแลกเปลี่ยน แต่เป็นสัญญาณสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อทิศทางเศรษฐกิจ นโยบายการเงินและเสถียรภาพภายในของแต่ละประเทศในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ประเทศมาเลเซียถือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ค่าเงินริงกิตมักถูกมองว่าเป็นสกุลเงินที่อ่อนไหวต่อกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายและราคาพลังงาน แต่การฟื้นตัวล่าสุดสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลมาเลเซียในการสร้างเสถียรภาพทางการคลัง ควบคู่กับบทบาทของธนาคารกลางที่พยายามรักษาสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจกับการควบคุมเงินเฟ้อ มาเลเซียยังได้อานิสงส์จากโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและพลังงาน ซึ่งได้รับแรงหนุนจากความต้องการในตลาดโลกบางส่วน จึงทำให้เงินริงกิตเริ่มกลับมาอยู่ในสายตาของนักลงทุนในฐานะสกุลเงินที่มีความเสี่ยงลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า ในฝั่งประเทศเวียดนาม ถึงแม้ค่าเงินดองจะขยับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย แต่ภาพรวมยังสะท้อนลักษณะของประเทศที่เน้นเสถียรภาพมากกว่าความผันผวน ค่าเงินดงถูกบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดโดยภาครัฐ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออก และดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เวียดนามยังคงได้เปรียบในฐานะฐานการผลิตสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในห่วงโซ่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และการผลิตเพื่อการส่งออก การที่ค่าเงินไม่แกว่งแรงเกินไปจึงเป็นทั้งจุดแข็งและข้อจำกัด เพราะแม้จะช่วยลดความเสี่ยง แต่ก็อาจไม่ดึงดูดเงินทุนระยะสั้นได้มากนัก เหมือนประเทศที่ค่าเงินมีการเคลื่อนไหวเชิงบวกชัดเจน สำหรับกัมพูชา ภาพของค่าเงินมีความแตกต่างจากประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างชัดเจน เนื่องจากระบบเศรษฐกิจยังต้องพึ่งพาการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐในชีวิตประจำวันสูง ทำให้ค่าเงินเรียลมีบทบาทจำกัดในเชิงตลาดอัตราแลกเปลี่ยน ความผันผวนของค่าเงินจึงไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับเสถียรภาพของเงินทุนที่ไหลเข้า จึงทำให้ในช่วงที่ค่าเงินเอเชียหลายประเทศอ่อนค่าหรือผันผวน กัมพูชาอาจไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงมากนัก แต่ในอีกด้านหนึ่งก็สะท้อนข้อจำกัดของการพึ่งพาเงินสกุลต่างชาติ ซึ่งทำให้ประเทศมีพื้นที่ในการใช้นโยบายการเงินของตนเองค่อนข้างน้อย เมื่อหันกลับมามองประเทศไทย ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นราวร้อยละ 0.20 แม้จะไม่สูงที่สุดในภูมิภาค แต่ก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวก ในบริบทที่หลายสกุลเงินในเอเชียกำลังอ่อนค่าลงอย่างชัดเจน ค่าเงินบาทที่ทรงตัวหรือแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยสะท้อน ความเชื่อมั่นของตลาดต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจไทยในระยะสั้น โดยเฉพาะฐานะดุลบัญชีเดินสะพัดและรายได้จากภาคการท่องเที่ยวที่ยังคงเป็นแรงพยุงสำคัญ อย่างไรก็ตามความแข็งค่าของเงินบาทก็เป็นดาบสองคม เพราะในขณะที่ช่วยลดต้นทุนการนำเข้าและแรงกดดันเงินเฟ้อ แต่ก็อาจกระทบความสามารถในการแข่งขันของผู้ส่งออกไทยได้เช่นกัน หากค่าเงินแข็งเร็วเกินไปเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งในภูมิภาค หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณแฮนเดอร์สัน ได้กล่าว ผมเคยมาเที่ยวประเทศไทยตั้งแต่10 กว่าปีก่อน ในตอนนั้นทุกอย่างดูมีราคาถูกมากๆทั้งอาหาร โรงแรม และค่าเดินทาง ถึงแม้ในช่วงหลังๆแม้ค่าเงินจะดูแข็งขึ้น แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพชีวิต และบริการผมยังมองว่าประเทศไทยคุ้มค่าอยู่ดี ร้านอาหารดีๆ แต่มีราคาไม่แรงเท่าเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอื่นๆ และคนไทยยังเป็นมิตรเหมือนเดิม แบบนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวคุ้มแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณจอเคนลิม ได้กล่าวเอาไว้ว่า เอาจริงๆ เรื่องเงินริงกิตจะแข็งค่าระยะยาวไหมยังไม่มีใครรู้ เพราะปีที่ผ่านมาที่ค่าเงินดูดีขึ้นส่วนใหญ่ มาจากการที่รัฐบาลไล่ออกพันธบัตรและกดดันให้บริษัทในประเทศขนเงินกลับมาซื้อริงกิต ในขณะที่ตลาดหุ้นมาเลเซียเองกลับซบเซาจนติดอันดับบ๊วยของเอเชีย เพราะเงินทุนไหลออกไปลงพันธบัตรกันหมด ต่างกับสิงคโปร์ที่ดูมั่นคงกว่าเยอะในระยะยาว เพราะเขามีทั้งทองคำและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสำรองไว้มหาศาล ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเหงียนวันดัตได้กล่าวว่า ค่าเงินที่อ่อนอย่างต่อเนื่องของเวียดนามไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างเศรษฐกิจที่เน้นการดึงโรงงานและทุนต่างชาติ ค่าเงินที่อ่อนทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ นักลงทุนวางแผนระยะยาวได้ง่าย จึงไม่แปลกที่ GDP ของเวียดนามจะโตได้เร็ว ถึงแม้รายได้ต่อหัวจะยังไม่สูงมาก แต่ประเทศได้ปริมาณการจ้างงานและฐานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เข้ามาแทน ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณโรเมลซานโตส ได้กล่าว แม้ฟิลิปปินส์จะไม่ได้เด่นเรื่องค่าเงินหรือมีปัญหามาก แต่เงินที่ไม่แข็งมากทำให้การบริโภคภายในประเทศยังเดินต่อไปได้ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ใช้จ่ายกันง่าย ธุรกิจบริการและเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ก็ยังหมุนต่อไปได้ แต่ปัญหาคือประเทศเราก็จะยังไม่สามารถเปลี่ยนแรงบริโภคนี้ ให้กลายเป็นการลงทุนเชิงอุตสาหกรรม ได้เหมือนกับประเทศอื่นสักที ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณบูดีวิจยา ได้กล่าวเอาไว้ การที่มองว่าค่าเงินอ่อนคือข้อดีเสมอไปนั้นมันไม่ถูกต้อง เพราะในระยะยาวอินโดนีเซียยังต้องนำเข้าสินค้าที่ต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมาก การที่ค่าเงินที่อ่อนจะทำให้ต้นทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมันสูงขึ้น ถึงแม้นักท่องเที่ยวจะใช้จ่ายง่ายขึ้นจริงเวลาที่มาเที่ยว แต่ถ้าอุตสาหกรรมภายในยังต้องพึ่งพาการนำเข้าอยู่ สุดท้ายประเทศก็ยังติดกับดักค่าเงินอ่อนอยู่ดี และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณคิมซองมิน ได้กล่าวเอาไว้ ครั้งล่าสุดที่ผมมาเที่ยวที่ประเทศไทย ผมเริ่มรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายของที่นี่มันเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะค่าแท็กซี่และร้านอาหารในแหล่งท่องเที่ยว ค่าเงินที่แข็งทำให้ความรู้สึก เที่ยวสบาย แบบเมื่อก่อนหายไปบ้าง ประเทศไทยอาจยังดีอยู่แต่แค่ตอนนี้ ไม่ใช่จุดหมายราคาถูกอีกต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ภาพรวมของการเคลื่อนไหวค่าเงินเอเชียครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของใครแข็งหรืออ่อนกว่าใคร แต่เป็นภาพสะท้อนความเชื่อมั่น โครงสร้างเศรษฐกิจ และขีดความสามารถในการรับมือกับความไม่แน่นอนของแต่ละประเทศ หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ